อดีตมือสังหารอันดับหนึ่งของโลกชายผู้วางมือจากวงการมามากกว่า สามสิบ ปี แต่โชคชะตาไม่ได้ปล่อยให้เขาสงบสุขไปตลอดกาลวันหนึ่งระหว่างที่พวกเราสองคนเพียงแค่ข้ามถนนเหมือนคนทั่วไปกลับมีเสียงเบรกรถคันใหญ่พุ่งเข้าชนพวกผมทุกอย่างดับวูบไปทันทีแต่ทว่าความตายไม่ใช่จุดจบวงแหวนเวทมนต์ขนาดมหึมาได้กลืนกินพวกเราเข้าสู่โลกในเกมโลกที่กฎแห่งความเป็นจริงไม่มีอีกต่อไปตอนนี้ภารกิจของพวกเราเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งการเอาชีวิตรอดและหาทางกลับไปยังโลกเดิมให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกนิดนึงใครมันเขียนบทว่าโคตรอย่างเบียวก็ฝากทุกคนถอดสมองดูนะครับคลิปนี้เอาละฮะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอยู่ที่ประเทศสวิตซิตี้ตอนนี้ได้อัปเดตระบบฟาร์มใหม่ฟาร์มแค่ครึ่งเมืองก็ได้เงินเต็มจำนวนเข้ามาได้ไม้คีร้อยหน่วยงานเปลี่ยนใหม่สังคมดีฮะแถมยังมีกิจกรรม King of Swiss ที่แจกของหนักมากๆและสำหรับใครที่มาจากผมนะครับสามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลย Swiss City Welcome สามารถกรอกในประเทศได้เลยนะฮะและสำหรับใครที่อยากเล่นประเทศ Swiss City ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลยฮะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยดอมผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยดอมตื่นเกิดอะไรขึ้นวะตอนแรกเราโดนรถชนไม่ใช่หรอ
ไอ้นี่ใครเนี่ย
ฉันชื่อสเปกปาร์คโปกติงน่ะ
เออแล้วที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่คือเมืองเมืองหนึ่งน่ะสวิตซิตี้ไม่ต้องถามอะไรเยอะเลยก็คือกูเห็นมึงนอนเฮี้ยเบอเฮี้ยเบื่ออยู่ตรงพื้นกูก็เลยเก็บมึงมาไว้ข้าเห็นพวกเองเป็นนักฆ่าทั้งหมดสามสิบปีถูกไหม
เฮ้ยเพื่อนแต่ทำไมทำไมมันไม่เหมือนแบบร่างกายเราทำไมมันไม่สมจริงวะทำไมมันแบบมันเหมือนแบบเหมือนเราหลุดมาอยู่ในเกมวะเพื่อน
แล้วพวกเองอยากออกจากจุดจุดนี้ไหมล่ะโลกแห่งเกม
เอ้าแสดงว่ามึงรู้เลย
ได้ครับผมอยากออกจากที่นี่อยากกลับไปโลกเดิมคุณพอจะแนะนำผมได้หรือเปล่า
การที่จะกลับโลกเดิมอ่ะข้ามีภารกิจให้พวกเองทำเลยภารกิจแรกที่ข้าจะมอบให้พวกเองก็คือให้พวกเองอ่ะไปสังหารตำรวจทั้งหมดยกสอนอ
ฮะ
ก็คือตำรวจเนี้ยมันไปเก็บภาษีประชาชนเก็บโหดเกินทำร้ายประชาชนเอาง่ายคือตำรวจเหี้ย
สิ่งที่คุณบอกมาเนี่ยไอ้เหี้ยมันปลุกไฟในตัวพวกผมเว้ยเห็นคนชั่วแบบนี้ไม่ได้ใช่เปล่าดอม
ปล่อยมันเถอะ
อ้าวมึงไม่อยากกลับโลกเดิมไงวะ
อยาก
เออมึงจะทำไหมเนี่ย
ทำ
ก็คิดเยอะคิดซะว่าถ้าเองอยากกลับเองก็ต้องทำภารกิจแห่งนี้แค่นั้นเอง
เอาละเผื่อทุกคนงงนะครับผมจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งพวกผมสองคนคือคนจากต่างแดนที่ถูกรถชนแล้วว้าไปยังเมืองสวิตซิตี้ซึ่งหนทางเดียวที่พวกผมจะสามารถกลับโลกเดิมได้นั่นก็คือการทำตามภารกิจที่ไอ้หมอนี่สั่งและภารกิจแรกที่พวกผมได้รับมอบหมายนั่นก็คือให้ไปสังหารตำรวจยกสอนอถ้าได้ทั้งหมดยิ่งดีใส่ฮูดดิน้องพร้อมออกต่อสู้ยังไปเว้ยแค่นั้นแหละไอหมอนั่นน่ะแม่งน่าไว้ใจหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเว้ยดอมซึ่งพวกแกที่กูรับงานมาเพราะตามน้ำไปก่อนสุดท้ายอ่ะถ้าเราอยากกลับโลกเดิมอ่ะเราก็ต้องทำตามที่มันบอกบอกว่า
แล้วจะฆ่ายังไงนี่ มีแผนไหม
เหมือนในตัวกูเนี่ยเหมือนสวิตซิตี้เนี่ยแจกมีดมาหนึ่งอันกับไม้พูมาหนึ่งอัน
โอ้ยไม้ขี่ลอยด้วยปะเนี่ย
น่าจะขี้ร้อยว่ะเพราะฉะนั้นเราจะวางแผนลากตำรวจออกมาทีละคนแล้วก็สังหารแผนแรกกูจะให้มึงวิ่งไปในสอนอแล้วก็บอกว่าแจ้งความครับมีคนฆ่ากันตายอยู่ตรงตึกตรงนั้นกูเนี่ยจะคอยดักรอตำรวจถ้าตำรวจวิ่งมาดอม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 เนี่ยกูก็จะออกไปจ้าเอ๋แห่มันแล้วก็แทงมันทันทีอ่าอันนี้คือแผนแรกเราและแผนของพวกผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะลองไปพิสูจน์แผนดูว่าใช้แล้วจะ
ยังไง อืม อ่า
work หรือเปล่าตามแผนนะเพื่อน
โอเค มึงมึงเข้าไปก่อนมึงเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนโอเคเดี๋ยวกูวิ่งไปเพื่อน
โอเคเดี๋ยวกูจะรอแทงตรงนี้นะ
คุณตำรวจครับ
ครับครับ
มีมีมีเหตุมีเหตุ เอ่อทำร้ายร่างกายกันในซอกตึกครับคุณตำรวจไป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 ดูหน่อยได้ไหมครับคุณตำรวจเฮ้ยเอามันขับรถไปเพื่อนมันขับรถไปเพื่อน
กูแกล้งนอนตายเพื่อนโอเคกูแกล้งนอนตาย ไอ้เหี้ยผิดแผนเนี่ยละ
ใครเป็นผู้ร้ายครับ
ผมเองครับผมนี่แหละผู้ร้ายเออ
สวยเพื่อนสวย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 
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม
ถ่ายทำส้นเตี่ยอะไรล่ะชิบหายถือว่าแผนแรกสำเร็จไปได้ด้วยดีครับซึ่งแผนต่อไปผมจะให้เพื่อนของผมไปจกปูนและให้มันใช้อีโมดนอนอยู่เมื่อตำรวจมาถึงตำรวจจะค่อนข้างงงครับเฮ้ยไอหมอนี่มันทำอะไรหลังจากที่ตำรวจงงตำรวจก็จะต้องลงจากรถเพื่อจับกุมเพื่อนผมจังหวะนั้นแหละที่ผมรออยู่บนตึกผมจะกระโดดลงมาและแทงตำรวจ
กูนอนกูนอนอยู่เพื่อนกูนอนอยู่
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยกี่คนอะ
สามคนเพื่อนเฮ้ยมีมีไอ้คนที่เราแทงมันด้วยไอ้เหี้ย เพื่อน
ดูก่อนดูก่อน
ขึ้นรถหน่อยครับพี่
สวยเพื่อน โอ้ยไอ้เหี้ยฟรีจัดเพื่อนกูฟรีจัดอุ้มไงอะ
spacebar สองเอ้ย enter สองที เอฟ เก้า เลย enter สองทีเพื่อนสวยสวยขา สวยขา
อุ้ยเหี้ยกูตาย เมื่อกี้ช็อตสวยจัด
แต่กูงงไหมงงเลยอ่ะเมื่อกี้ ชีวิตจริงกับในเกมเราไม่ถนัดไงเพื่อนถูกไหม
มันมากันสองคนอะ กูมองมองออกแล้วสองคนเนี้ยตำรวจมือใหม่ซึ่งระยะเวลาในการฆ่าของเราเนี่ยสิบแปดวินาที
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะ
ภาพในหัวของผมมันบอกว่าสัญชาตญาณในการฆ่ามากกว่าสามสิบปีของผมภายในสิบแปดวินาทีผมจะฆ่าตำรวจสองคนนี้และหนีออกไปให้เร็วที่สุด
สกดุช สกดุช เฮ้ยมันบอกมันบอกเราโปเพื่อน
สวยสวยสวย
โอ้อะ
สวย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 ไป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 ของจริง ของจริงเขาเล่นกันเชี่ย
ที่หลบแล้วนะเพื่อน
รอดได้ไงวะ
อุ้ยใจเต้นใจเต้นใจเต้นอุ้ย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 สามคนเหลือสี่
กูแอบอยู่ มึงว่ามันเห็น
กูแอบอยู่
ไม่เห็นแล้วผมว่า
ไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยถ้าเห็นก็พระเจ้าอ่ะแม่งบอกเราโปรไอ้เหี้ย
ไม่โปรนะคือฝีมือผมผมบอกแล้วใช่ป่ะสิบแปดวินาทีอะเมื่อกี้แต่มันมีคนนึงคนนั้นอะเหมือนเหมือนมันตัวบั๊กไง
น่าจะหาเราลืมมาเพื่อน
ต่อจากนี้จะเป็นวินาทีที่พวกผมสองคนไล่ล่าตำรวจแบบดุเดือด ขึ้นมา ขึ้น ขึ้นมาสวยสวย
ไป สิกระดุส สิกระดุส
ไม่ต้องตีสิใส่กุญแจมือ
ไปยิงอ่ะตู้กดน้ำตรงตู้กดน้ำ
สิกระดุส
สวยตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่ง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 โอ้ยไอ้เหี้ยแดกเลย
โอ้ยกูตาย
ไอ้เหี้ยนี่มันมาจากไหนเนี่ยเสร็จแล้วผมโคตรเหนื่อยเลยไม่ได้ออกแรงมาสามสิบปี
จะบอกกันไว้ตรงนี้เลยนะว่าการที่เองจะกลับโลกเดิมได้อะเองต้องทำทั้งหมดสามภารกิจซึ่งตอนนี้เองทำอยู่แค่ภารกิจเดียวอยู่
มีสามภารกิจด้วยกูนึกเกมแฟนซี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไอชิบหายอ่ะได้ครับว่ามาเลย
แล้วภารกิจต่อไปอ่ะเองต้องไปจัดการครอบครัวครอบครัวนึงซึ่งครอบครัวนั้นอ่ะเป็นครอบครัวที่ร้ายกาจมากๆทั้งขายยาประเพณีเยอะแยะครับที่เกี่ยวกับผิดกฎหมายในครอบครัวนี้ครอบครัวนั้นอ่ะ ชื่อครอบครัวอะไรวะ
ครอบครัว ก็ครอบครัวอะไรล่ะ
มันชื่อครอบครัวอะไรวะ
ฮะเอาก็มึงเป็นคนให้ข้อมูลกูมึงก็ต้องรู้สิว่ามันชื่ออะไร
ชื่อ
กูบอกชื่อว่ามันชื่อครอบครัวอะไรวะ
มึงเต็มมาเนี่ยไอ้สัตว์มันชื่อครอบครัวอะไรครับบอกแค่ชื่อครอบครัวเดี๋ยวผมไปตามสืบต่อ
ครอบครัวอะไรวะ
มันโอ้กูนึกว่าจะแบบเข้าใจง่ายสุดท้ายไอ้เหี้ยความหมายแม่งเท่าเดิม
เอาเป็นว่าครอบครัวที่พวกผมสองคนจะต้องไปจัดการมีชื่อว่าไลวะถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจผมจะแปะตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยลองอ่านตามดูครับไลวะ
นี่นี่มันถ่ายอยู่มันถ่ายมันถ่ายมันถ่ายลงทวิตอ่ะเห็นไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูเพิ่งขับรถออกมาแม่งโพสต์ลงทวิตเฉยโคตรซิทคอมอันนี้ป่ะนี่ไง
เออครอบครอบครัวนี้เนี่ย
เป้าหมายของพวกผมสองคนคือครอบครัวนี้เลยครับที่ถ่ายรูปลงทวิตถ่ายรูปมาโจ่งแจ้งแบบนี้เดี๋ยวพวกผมจะไปตามล่ากันเลยรู้สึกว่าถ้าเราลงมือในเมืองเนี่ยตำรวจแม่งรู้ไต่แน่นอน
เออไม่โฉฉาเรามีเรื่องตำรวจด้วยประเด็นอ่ะ
เออเราจะไปแทงไม่ได้นะเราต้องไปถามความจริงก่อนว่าไอ้หมอนั่นน่ะที่มันพูดอ่ะมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่าคือสัจสัจจะของเราในการฆ่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้พวกนั้นอ่ะคนดีหรือคนเลวนี่ ถูกปะ ต้องคุยก่อน
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ ครอบครัวอะไรวะหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
พอดีว่าผมได้ข้อมูลข่าวสารมามีคนบอกผมมาว่าครอบครัวคุณเนี่ยค้ามนุษย์จับคนไปทำคอลเซ็นเตอร์ค้ายาทำเรื่องผิดกฎหมายจริงไหมครับ
ไม่จริงนะครับ
ผมขอค้นรถได้ไหม
ได้ครับลองลองค้นดูได้ครับ
ผมขออนุญาตนะ
อย่าบอกว่ามึงเจอนิ้วคน
กูเจอแต่น้ำมันเนี่ย
ได้ครับผมบอกแล้วครอบครัวผมไม่ไม่ยุ่งกับค้ามนุษย์อยู่แล้วครับ
เหมือนไม่มีเหี้ยอะไรเลยว่ะคนโอเคครับยังไงผมก็ขอตัวไว้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม
ครับผม
ว่าเราต้อง
ไม่มีพิรุธแต่ต้องมีพิธา
ว่าเราต้องสืบมากกว่านี้วะ ในตอนนี้พวกผมจะยังไม่ลงมือทำร้ายครอบครัวนี้ เพราะว่าสัจจะในการฆ่าของพวกเราคือฆ่าคนชั่วช่วยคนดี เป้าหมายต่อไปคือการออกสืบว่าข้อมูลที่พวกเราได้รับมาเป็นจริงหรือไม่สวัสดีครับ
นี่ครับ
อันนี้ครอบครัวอะไรวะหรือเปล่าครับ
ครับเมีย
พวกคุณแบบมีเอี่ยวกับพวกแบบว่าค้ามนุษย์ผิดกฎหมายอะไรอย่างงี้ไหมครับขังหน่วงเหนี่ยวอะไรมีมีพอมีเอี่ยวหรือเปล่า
ไม่มีนะครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ทำไมตาซ้ายคุณกระตุกครับแล้วนี่คุณต่ออะไรผมอยู่เหรอ
ไม่ได้แม่งต่อแหลเพื่อน
กูโดนกูโดนไอ้เหี้ยพี่โดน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 
คาสิโนคาสิโนคาสิโนดอมดอมดอม
เขาขึ้นรถเต็มเหนียวเลยพี่
หนึ่ง
ถึงตาย
กูว่าใช่กูว่าใช่ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกนี้แหละใช่แน่นอน
เราเราไอ้แก๊งไอ้แก๊งค้ามนุษย์ไอ้แก๊ง
เรา เราคุยกันแบบสันติไหมครับผมยังไม่ชัวร์ว่าพวกคุณทำอะไรแบบนั้นไหม
พี่
เราคุยกันสันติไหมครับ
มาครับ
สบายเพื่อนสบาย step กูเนี่ยมันของจริงเพื่อน get ปะ
นี่เฮ้ยมันเหินไปหมดเลย
ไง step กูเนี่ยมันของจริง
ที่มันเป็นมันเป็น เฮ้ยไหวเป้าเฮ้ยไหวเป้าไหวเป้า
ไม่เป็นไร ตรงนี้เขาเรียกว่าสั้นๆวัดข้อมือ
ฮ่า
เห็นไหมรถเราอะรถเราไม่ต้องดีมากเว้ยแต่แม่งตามจริงว่ะไอ้พวกนี้แม่งแสดงว่ามันมีอิทธิพลอำนาจอะไรใหญ่
ว่าไม่น่าหรอกมึงไปเปิด
ไม่ได้แม่งตอแหลเพื่อน
กูโดนกูโดน
อยู่ดีๆมันก็ไปเปิดมันไอ้เหี้ย
มึงก็เข้าข้างกูหน่อยดิ
ไม่เห็นเรา อันนั้นเอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น สวย เออนี่เลย
นี่เหรอ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
พี่บอลหน่อยพี่
ใช่ใช่ตรงนี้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 
อุ้ยเชี่ยชิบหายแล้วมึง
สวย
อุ้ยเหี้ย
ชิบ
ไอสัตว์เอ้ย
เริ่มจากใครหน้าตุ้ยวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงลงทำไมอะเพื่อน
แต่จ้า
ไม่ไม่ขับมาหากูขับมาหากูขับมาหากู
ใครค้ามนุษย์เอ่ย
จ้า
มันเขี้ยว
กูรัดเข็มขัดละ
เฮ้ยตาบอดเหรอน้องเฮ้ยเฮ้ยตาบอดเฮ้ยเฮ้ยตาบอดแน่เฮ้ยอันนั้นแน่ทำไมอันนั้นแน่
โดนกูสวนเฮ้ยแป๊บนึงกูเป็นนักฆ่านะเว้ยกูไม่ได้แบบโลโลซิ่งรถเฮ้ย
เนี่ย
แน่
เฮ้ยอันนี้รถแจกนะทุกคนคือนั่นรถรถสวัสดิการแก๊งนะ
หวานเจี๊ยบ
เชี่ยชิบหายแล้วเพื่อน
หวานอะไรมึงจะไปไหนเปล่าเว้ย
สวย อ้าวหวานเจี๊ยบเฮ้ยมันไม่เหินตามมาว่ะ
โอ้โหรถแม่งดีมากเลยนะมึงดูหลอดดิ
เออ
รถไปแบบร้อยอ่ะ
รถคันนี้มีที่นี่มีที่ไหนครับ
เอามึงไม่ชนอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมันเป็น ชน ชนดิ
เหี้ยไม่ ต้นเบาต้นเบาต้นเบาถ้าต้นแรงนะโดนแล้ว
อีกคันนึงอีกคันนึงชน ชน ชน เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย โดนแดนเพื่อนต้นต้นมันเบาต้นมันเบาต้นมันเบาถ้าต้นมันแรงนะตกน้ำไปแล้วสองคันนะเมื่อกี้คือสิ่งที่ผมได้รับมาเขาบอกว่าครอบครัวคุณเนี่ยค้ามนุษย์ค้ายาทำเรื่องแบบเหี้ยๆครับจริงไหม
ถูก
ใครพี่
ผมผมบอกตามตรงนะว่าผู้ชายอ่ะเกิดมาทั้งทีอ่ะมึงควรยอมรับสิ่งที่มึงทำเว้ย
ถูกดูจากลายตรงขาแล้วเนี่ยใช่ไหมเป็นเพื่อนกับเม่งปากดำถูกไหม
ใครพี่
กูซวยต้นกูซวยจัด
กูก็ซวยกูหลุดเดี่ยวมันตามกูอยู่เพื่อน
กูตายเพื่อนกูตาย
จริงไหมเนี่ย
กูตาย
ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่ง กูได้หนึ่งกูได้หนึ่งศพกูได้หนึ่งศพเพื่อน
เปาสวย
ตายตายตายสองอาฮาเหลือเองคนเดียวไล่โนมลงมาซะดีๆเถอะฮะยังไงยังไงเพื่อนลงสองแล้วนะ ยังไง
ข้าไม่ลงหรอกเว้ย ข้ารอเพื่อนข้ามาว่ะ
เหลือสองแล้วนะ
ข้าไม่กล้าหรอกเว้ยแต่เพื่อนข้ามาแล้วว่ะ
แต่ข้าได้รถขอบคุณมากนะ ยังคนเออ
เพื่อนของผมมีวิชาการเอาตัวรอดที่ค่อนข้างสูงขโมยรถและสามารถหนีออกมาได้ส่วนผมก็นอนจมคาตีน
ใครเขาสอนให้ลงรถแล้วไม่ล็อกรถวะอันนี้มันมารวมมารวมมันก่อนไอ้เหี้ยยังไงอย่างน้อยศพเขาก็อยู่ที่เราคนนึงมันนัดเจอเลยสรุปยังไงคือยังไงมาแทงเราก่อนหรืออะไรยังไงเนี่ย
ทางฝั่งครอบครัวอะไรวะได้นัดรวมตัวกันเพื่อจบปัญหาที่เกิดขึ้นและได้โทรไปหาเพื่อนผมเพื่อไกล่เกลี่ยแลกตัวประกัน
ฮัลโหลครับสุดหล่อ
ตบตบเพื่อนเองก็อยู่กับที่ผมคนนึงนะเว้ยเรามาคุยกันดีกว่าว่ะเรียนดีกว่าเรามาคุยกันดีกว่าคุณมาแทงผมทำไม
สเตเดียมใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวผมไปคุณไปรอเลยเดี๋ยวผมไป
เจรจาไก่เกลี่ยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเพื่อนผมก็จะเดินทางไปที่สเตเดียมเพื่อแลกตัวผมคืน
ผมลงไปผมก็โดนแทงเด็เพื่อนคุณถือมีดอยู่น่ะ สามสี่ตัวน่ะ
แม่แล้วเพื่อนผมอยู่ไหน
แม่อยู่ตรงตีนผมน่ะผมเอาตีนเหยียบหน้ามันอยู่น่ะต่างคนต่างชุบไหมเอาเปล่า
ใช่กูถามเนี่ยมึงกลัวมึงแทงพวกกูก่อนทำไมจะเอาไงสรุปคือยังไงมึงอยู่ในจุดที่ต่อต่อรองได้ด้วยเหรอ
ได้ดิก็เพื่อนมึงอยู่นี่มึงดูนะมึงมึงมึงดูนะ มึงดูนะ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยมึงดูนะเนี่ยมึงดูนะเนี่ยมึงดูนะ ที่บ้าน
ตายเลย
ไอ้คุยแม่งล็อกรถไอ้เหี้ย
หลังจากที่พวกผมถูกเล่นงานครอบครัวนี้ก็พาพวกผมไปกักขังเพื่อสอบถามข้อมูลว่าพวกผมเอาข้อมูลมาจากไหนและทำเรื่องแบบนี้ทำไมสิ่งที่ผมพูดมาแสดงว่าพวกคุณทำจริงนะเนี่ย
มึงรู้ได้ไงก่อน
อ้าวแล้วสิ่งที่มึงทำอยู่เนี่ยมันกักขังหน่วงเหนียวไหม
ขังใครเหรอ
กูขังใคร
ขังพวกผมไง
ก็พวกมึงมาแทงฝั่งกูก่อนปะ
มีกระจกปะเนี่ยฮะ
ไม่ผมผมได้ข่าวมาว่ามีคนน่ะบอกว่าครอบครัวไรวะเนี่ยทำสิ่งที่ผมพูดไปอ่ะทำเรื่องชั่วๆเหี้ยๆครับ
ข่าวจากไหนอ่ะ
มันชื่อเหี้ยอะไรวะ
กูจำชื่อไม่ได้เหมือนกันชื่อแม่งยาวสัตว์
ฉันชื่อสเปกปาร์คโปกติ๊กน่ะ
พวกมึงไม่มีมูลแล้วก็มาแทงพวกกูนะ
เออ
เย็ดแม่งหลอกได้ไง
อุ้ยล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งเพื่อนเฮ้ยกูตาย
กูก็ตาย
โอ้โหไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ยตัวกระจอกของจริงอันเนี้ย
เหี้ยอย่างงี้เขาเรียกเก่งแต่ปากไอ้สัตว์
เข้าไปใหม่สิ
เอานะ
มา เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเป้าเล็งให้กูไอ้สัตว์มันไม่มีเป้าเล็งให้กูไอ้เหี้ย
นี่ดิ
โว้ย
มันไม่มีเป้าเล็ง
กูตาย
ปืนไม่มีตาดิอย่างเงี้ย
เพื่อนแต่แก้ก็ไม่ได้แก้
ไอ้เหี้ยมันไม่มีเป้าเล็งเป้าเล็ง
ตาย ปืนไม่มีตาก็ตายดิครับพี่ปืนไม่มีตุ๊กตา
เอา ตายแล้วหรอ
อุ้ย เดี๋ยวบอกเจอเก้ามมไง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
เสีย
เสียจัด
ทีนะพี่ห้อยพารอดว่ะน้อง
เอาเลยครับผมก็สำหรับใครอยากให้มี อี พี สองนะเดี๋ยวผมจัดให้ได้นะครับกล้าพูดเลยแม่งไม่ใช่นักฆ่าในตำนานอ่ะเป็นนักฆ่าที่คนดูเกลียด
ผม
บอกเลยคนดูแม่งหงุดหงิดจัดแม่งมีปืนแต่แม่งไม่มีเป้าเล็งให้ผม
ไอ้เหี้ยแบบอะไรวะไอ้เหี้ยไม่มีหรอกค้ามนุษย์อ่ะมีแต่ไม่แพ้อ่ะ
อุ้ย
มึงสองคนอ่ะ
จะหมัดจะไม้จะมีดจะปืนก็เอาพวกกูไม่ลงอยู่ดีเมื่อกี้มึงก็เห็นอยู่